วันนี้จะมาคุยนะครับว่าประกันในช่วงปี หกห้า นั้นจะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้าง และในฐานะที่หลายท่านจะมีการวางแผนทางการเงินนั้น ประกันนั้นสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการวางแผนการเงินได้อย่างไรกันบ้าง อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รองผู้จัดการใหญ่นะครับ ผู้บริหารสายงานผลิตภัณฑ์นะครับ ประกันธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คุณณาตยาสุขุม คุณณาตยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิทย์ สวัสดีค่ะ
นะครับ อ้าว ปีนี้คุณณาตยาบางคนบอกว่าหวังว่าจะเป็นปีเสือทอง บางคนบอกมันต้องเป็นเสือติดปีกนะครับ อุตสาหกรรมธุรกิจประกันนะครับ ในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เรายังรอประกาศตัวเลขเต็มปี หกสี่ อยู่นะคะอย่างเป็นทางการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอเท้าความเล่าถึงภาพรวมในปีที่ผ่านมาสักนิดนึง จะมีตัวเลข สิบเอ็ด เดือนที่ออกมาแล้วนะคะ เอ่อ ใน ในปีที่ผ่านมาปี หกสี่ สิบเอ็ด เดือนแรกเนี่ย ธุรกิจประกันโดยภาพรวมเนี่ยจะมีเบี้ยประกันรับรวมเนี่ยเติบโตอยู่แถวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปี
อืม
หกสาม หกสาม อะนะคะ ซึ่งช่องทางการขายหลักๆอะค่ะ อย่างเช่นการขายผ่านธนาคารนะคะ ก็จะมีเบี้ยประกันรับรวมเติบโตอยู่แถวๆประมาณ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงมีแนวโน้มทิศทางที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยยังเป็นที่ต้องการของ ของประชาชนคนไทยอยู่ เอ่อ อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเราหันกลับไปมองในช่องทางตัวแทนนะคะ ก็จะมีการเติบโตที่ลดลงเล็กน้อย อาจจะด้วยสภาวะการ
อืม
COVID-19 ที่ยังมีอยู่นะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ อุปสรรคในการพบปะลูกค้าอาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยสะดวกมากนักนะคะ ทีนี้ถ้าเราซูมลงมาพอดีตะกี้เกริ่นเรื่องผลิตภัณฑ์ประกันไป ถ้าเราซูมลงมาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตในปีที่ผ่านมานะคะ ตัวที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีการเติบโตสูงสุดเนี่ยเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสาม เลยก็คือประกันชีวิตควบการลงทุน หรือที่เราเรียกกันว่าค่ะ
อ๋อ
Unit Link นะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบประกันที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้ครบทุกช่วงวัย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มครองชีวิต ในขณะเดียวกันเนี่ยยังได้มีโอกาสในการที่จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยควบคู่ไปด้วย ก็เลยทำให้ได้รับความนิยมนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ประกันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรงนะคะ ประกันบำนาญก็มีอัตราที่เติบโตสูงขึ้นด้วย เพราะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มีความสอดคล้องกับทิศทางของผู้คนในยุคนี้ที่หันมาใส่ใจในการดูแลสุขภาพนะคะ รวมถึงการที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ประกันก็จะเป็นตัวที่ช่วยที่สำคัญเลยในการที่จะนำมาใช้ในการบริหารความเสี่ยง กรณีที่มีการเจ็บป่วย มีค่าใช้จ่ายอย่างคาดไม่ถึง รวมถึงช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในยามเกษียณได้นะคะ ส่วนในปีนี้นะคะ ทิศทางเศรษฐกิจและก็ธุรกิจประกันเนี่ยยังคงมีความผันผวนจากหลายๆปัจจัยด้วยกันนะคะ ใน ในส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่าจะมีอยู่ สาม ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะคะ เรายังคงมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะคะ รวมถึง การหดตัวของเศรษฐกิจไทยเอง แล้วก็หนี้สินครัวเรือนนะคะที่เพิ่มขึ้นในแต่ละบ้านด้วยนะคะ ค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ส่งผลกระทบแน่นอนกับกำลังซื้อของประชาชนนะคะ ปัจจัยที่สองจะเป็นปัจจัยทางด้านสังคมนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์เลย อัตราการเกิดก็น้อยนะคะ สัดส่วนของผู้สูงอายุก็มาก แล้วก็ การของไทยเนี่ยเราก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดดูจากสถิติของภาครัฐที่ออกมาเนี่ย เวลาที่เจ็บป่วยเนี่ยเฉลี่ยค่ารักษาพยาบาลน่ะโตขึ้นถึง เอ่อ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว แล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีด้วยนะคะ อย่างตอนเนี้ย เอ่อ มีในเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับการ กับชีวิตประจำวันรวมถึงการทำธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ค่ะ ทำให้ทาง เอ่อ ธุรกิจประกันเองอ่ะก็จะต้องปรับตัวในการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ แล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถแข่งขันแล้วก็เติบโตได้ในอนาคต เหมือนที่เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าไฟ เอ่อ InsurTech นะคะ ที่ ที่หลายๆบริษัทเนี่ยก็โฟกัสกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในปีนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าต้องพิจารณาจากหลายองค์ประกอบ แต่ว่าในวันนี้อะค่ะ ด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ย ก็จะขอหยิบยกเรื่องการบริหารและการจัดการการเงิน เพื่อการลดความเสี่ยงเป็นหลัก โดยที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเงินนี่แหละค่ะ ค่ะ
ครับอ่ะไหนๆคุณณาตยาพูดเรื่องนี้แล้วผมมั่นใจนะครับว่าท่านผู้ชมหลายคนจะบอกว่าการวางแผนสร้างความมั่นคงผ่านประกันเนี่ยมันมีตัวแปรค่อนข้างเยอะอยากจะให้แนะนำในเรื่องของหลักคิดในการที่ว่าเราจะวางแผนอย่างไรให้ดูแล้วดีที่สุดสำหรับแต่ละคนบ้างครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ก็คือในทุกวันนี้นะคะ บริษัทประกันชีวิตหลายๆแห่งเนี่ย ก็มีการพยายามที่จะปรับตัวนะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย เราใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือทางการเงินที่บริหารความเสี่ยงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการนำประกันชีวิตมาใช้วางแผนจัดการทางการเงินให้เหมาะสมเนี่ย จะขอแนะนำหลักการเลยค่ะ ที่เรียกว่า สามถูกนะคะ ถูกแรกเลยก็คือถูกเวลา แล้วก็ถูก ถูกที่สองคือถูกคน แล้วก็ถูกเงินเป็นถูกที่สามนะคะ ขอขยายความนิดนึงนะคะ ถูกเวลาเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการกำหนดเวลาในการที่เราจะแบ่งแล้วก็ส่งมอบตัวทรัพย์สินนะคะ มีการกำหนดและวางแผนได้ว่าเราอยากจะให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ประกันเนี่ยจะช่วยได้ อย่างเช่นผู้เอาประกันนะคะ ซึ่งแต่เดิมอ่ะอาจจะเป็นเขาเรียกว่า key person หรือว่าเป็นผู้นำหลักในการเลี้ยงดูครอบครัว เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ประกันชีวิตก็จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ถูกเวลา ในยามที่เขาต้องการนะคะ ทำให้ครอบครัวเนี่ยสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะ
อืม
มาดูถูกที่สองว่าทำไมถึงเรียกว่าถูกคนนะคะ ถูกคนก็คือเวลาที่วางแผนและเตรียมพร้อมส่งมอบตัวทรัพย์สินนะให้กับคนที่เราตั้งใจจะมอบให้นะคะ ผลิตภัณฑ์ประกันเนี่ยเราสามารถที่จะระบุผู้รับประโยชน์ได้นะคะ อันเนี้ยถือว่าเรากำหนดคนเพื่อให้ได้รับทรัพย์สินของเราเนี่ยเป็นไปตามเจตนารมณ์ของเราอย่างแท้จริงนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เป็นอันที่สอง ส่วนในเรื่องของถูกเงินนะคะ ก็จะดูว่าสร้างทรัพย์สินเนี่ยจะต้องดูว่าเราจะต้องการที่เท่าไหร่ ดังนั้นเวลาที่เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตอ่ะ
อืม
ก็จะต้องดูว่ามีความสามารถ ในการชำระเบี้ยที่เหมาะสมอยู่ในระดับไหน ต้องการทุนประกันเท่าไหร่ มีความคุ้มครองอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละแบบอ่ะก็จะมีความแตกต่างออกไป เราก็จะเลือกให้ถูกต้องกับความต้องการในเชิงการเงินของเราด้วยค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเนี่ยคือ คือหลักการสามถูกนะคะ ค่ะ
หลักการสามถูกนะครับอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราวางแผนทางการเงินครับคุณณาตยาครับผมเชื่อว่าหลายคนจะมองว่าประกันคือหนึ่งในตัวเลือกที่เราควรที่จะมีเอาไว้ในพอร์ตด้วยนะครับในส่วนนี้การที่เราจะเอาประกันชีวิตเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการวางแผนทางการเงินมีหลักการยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็อันนี้ขอยกตัวอย่าง need ประเภทหนึ่งนะคะ เอ่อ หรือว่าความต้องการของลูกค้าในประเภทหนึ่ง อย่างเช่น ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เทรนด์เรื่องของสังคมผู้สูงอายุ ที่เราต้องการที่จะวางแผนรองรับการใช้ชีวิตทั้งก่อนวัยเกษียณ แล้วก็หลังเกษียณเลยนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็จะเห็นประกันชีวิตในรูปแบบของบำนาญเป็นหลัก ถูกไหมคะ แต่ว่าอย่างที่ตอนต้นได้เกริ่นไปแล้วว่าช่วงหลังอ่ะ เอ่อ ผลิต ผลิตภัณฑ์ประกันที่ขาย อย่างเช่นตัว Unit Link หรือว่าประกันชีวิตควบลงทุนเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าสามารถที่จะเอามาช่วยวางแผนแล้วก็จัดการมรดก รวมถึงวางแผนเกษียณอายุไปในขณะเดียวกันได้ด้วย ทำให้เราเนี่ยบรรลุในเรื่องของเป้าหมายทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ยกตัวอย่างนะคะ อย่าง Unit Link เนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้เรารู้เลยแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต คือมีความคุ้มครองชีวิต แล้วก็ควบลงทุน มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในพอร์ตที่เราเลือกเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นคุณสมบัติหลัก แต่ว่ามีคุณสมบัติหลายๆข้อของ Unit Link ที่เหมือนกับเรียกว่าใส่ความน่าสนใจเข้าไปอีกนะคะ ที่เราพัฒนาเพิ่มขึ้น
อืม
อย่างเช่นนะคะ เอ่อ ก็จะหมดกังวลในเรื่องของข้อผูกพันระยะยาวนะคะ ในผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ เพราะว่าอย่าง อย่างบางแบบเนี่ยเราเลือกที่จะกำหนดจำนวนปีที่ชำระได้เลยนะคะ ไม่ต้องชำระตลอดชีพ อย่างของ เอ่อ ต้องเรียนว่าอย่างของธนาคารเองเนี่ย เราก็จะมีเบี้ยที่ชำระสั้นให้เลือก บางแบบเนี่ยเลือกได้ว่า เจ็ด ปี สิบสอง ปี ทำให้สามารถวางแผนที่จะจ่ายเบี้ยจบในขณะที่ยังอยู่วัยทำงานได้เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องลากไปถึงตลอดชีพนะคะ ส่วน ส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็จะมีอย่างเช่นมีให้เลือกความคุ้มครองสูง ที่พี่เรียกว่าเป็น gearing นะคะ ตรงคุ้มครองชีวิตเนี่ย สี่สิบ หรือ หกสิบ เท่าเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่า เอ่อ ค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับเบี้ยที่ชำระนะคะ แล้วก็ Unit Link ใน เอ่อ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราปรับเปลี่ยนความคุ้มครองได้นะคะอย่างเช่นเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณนะคะ
อืม
เป็นช่วงที่เรามักจะให้เวลากับตัวเอง แล้วก็หมดกังวลเรื่องภาระทั้งการงานและก็ครอบครัวแล้วนะคะ อย่างเช่นบางครอบครัวมีลูก ถ้า ถ้าทำงานจนเราเกษียณเนี่ยถือว่าลูกก็คงโตช่วยดูแลตัว ช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่อายุ หกสิบ เป็นต้นไปเนี่ยผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตอะบางทีเราสามารถที่จะเลือกให้ปรับเปลี่ยนให้ลดลงให้ลดลงได้นะคะ อาจจะลดลงแบบ เจ็ด เท่า สิบสอง เท่าอะไรก็ว่าไปนะคะ ของเบี้ยประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เรียกว่าเราสามารถที่จะ เมื่อ เมื่อเราปรับลดตรง ลดตรง เอ่อ ผลประโยชน์ตรงกรณีเสียชีวิตลงแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้เรียกว่า เราลดความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายของการประกันภัยที่สูงขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตรงความคุ้มครองเนี่ยเราปรับลดลง ก็ทำให้เส้นทางชีวิตในวัยเกษียณนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น หรือจะเรียกว่าใช้สิทธิ์รักษาระดับความคุ้มครองไว้คงเดิม ไว้ก็ได้ถ้าหากว่าเราไม่อยากปรับลด อันนี้คือแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ยังมีการเพิ่มมูลค่าของเงินตลอดอายุกรมธรรม์ได้อีกนะคะ แบบประกัน Unit Link ใหม่ๆเนี่ยมีการให้โบนัสพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งจะจ่ายตามมูลค่าบัญชีเอาไว้ถึง สาม ต่อเลยนะคะ อย่างเช่นต่อแรกนะคะ ชำระเบี้ยครบรับโบนัสพิเศษ ต่อสองก็จะมีเรื่องของถ้าก่อนเกษียณก็รับโบนัสพิเศษรายปีอีก แล้วเมื่อเกษียณไปแล้วก็ยังสามารถเลือกรับโบนัสพิเศษรายเดือน แล้วก็พิเศษด้วย เอ่อ เอ่อ ตอน ตอนเกษียณเนี่ยสามารถเลือกรับโบนัสเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะคะ กรณีผลตอบแทนลดลงเนี่ย โบนัสพิเศษที่จ่ายตามมูลค่าบัญชีก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ ให้กับกรมธรรม์ที่เติบโตขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่ามี มีความยืดหยุ่นอย่างมากมายนะคะ ซึ่งอธิบายแล้วอาจจะค่อนข้างมีความซับซ้อนสักนิดนึงนะคะ
นะครับขอบคุณมากเพราะผมว่าความยืดหยุ่นสำคัญนะครับเพราะผมว่าจังหวะชีวิตคนเราเมื่ออายุมากขึ้นความต้องการก็อาจจะแตกต่างไปถ้ามีความยืดหยุ่นคงสามารถตอบโจทย์ได้พอสมควร วันนี้เป็นประโยชน์มากแต่ว่าท้ายที่สุดนี้ผมอยากให้คุณณาตยาฝากอะไรเอาไว้สักเล็กน้อยสำหรับนักลงทุนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เอ่อ เตรียมความพร้อมแล้วก็เราก็ยังต้องก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอย่าลืมวางแผนทางการเงินนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ จะได้มี เอ่อ อนาคตแล้วก็วัยเกษียณที่แข็งแกร่งมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงนะคะ ก็ขอให้ปี สองห้าหกห้า นี้นะคะ เป็นปีที่ดีของทุกท่าน ขอให้ประสบแต่ความสุขและก็ความสำเร็จ และก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณณาตยาครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณณาตยาสุขุมนะครับก็เป็นรองผู้จัดการนะครับสายงานนะครับก็คือทางด้านของประกันของธนาคารไทยพาณิชย์กันด้วยนะครับอย่างที่บอกครับว่ายังไงก็ตามเวลาที่วางแผนทางด้านของการเงินแล้วสิ่งสำคัญมากๆครับก็คือการกระจายนะครับไปอยู่ใน asset class ต่างๆรวมถึงประกันชีวิตก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะวางแผนทางด้านการเงินเพราะว่าความไม่แน่นอนนั้นก็มีแต่ในปัจจุบันนี้เรื่องของ Unit Link เองทวีความสำคัญมากขึ้นและอีกส่วนคือเรื่องของความยืดหยุ่นนี่แหละครับที่สามารถทำให้เรานั้นบริหารจัดการตามจังหวะชีวิตของเราได้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ